จะเป็นยังไงถ้าเราควบคุมระบบความปลอดภัยและเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านให้จบแค่เพียงปลายนิ้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอมมี่จะมาแนะนำทุกคนให้ไปรู้จักกับเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะจาก HomeHuk Smart by Lighttrio ซึ่งจะมีความสะดวกสบายและความปลอดภัยขนาดไหน เราไปดูกันเลยสำหรับเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะ Smart Home จาก HomehukSmart by Lighttrio เป็น product ของบริษัทอิทธิฤทธิ์ไนท์คอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่จำหน่ายโคมไฟและอุปกรณ์บ้านอย่างครบวงจรค่ะ เชี่ยวชาญทางด้านที่อยู่อาศัยที่มี solution ด้านความปลอดภัยและความสะดวกสบาย อีกทั้งยังมี Innovation ด้านนวัตกรรมที่หลากหลาย จนเป็นผู้นำของตลาด เรียกได้ว่า ครบจบเรื่องบ้านที่นี่ที่เดียวค่ะสำหรับสินค้าบ้านอัจฉริยะที่จะควบคุมความปลอดภัยของบ้าน ด้วยตัว Smart IR Remote Control บวกกับ Application ของเขา ที่สามารถควบคุมการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้าน ให้จบเพียงปลายนิ้วค่ะ ถ้าใครยังคิดภาพไม่ออก เดี๋ยวแอมมี่จะพาทุกคนไปดูกันเลย
No. Wow.
อยากติดตั้งต้องทำยังไง ที่ HomeHukSmart by Lighttrio มีพนักงานติดตั้ง พร้อมให้คำปรึกษาดูแลตลอดการใช้งานค่ะ อีกทั้งยังมีผู้เชี่ยวชาญดูแลทุกขั้นตอน สะดวกสบาย ใช้เวลาไม่นานค่ะ พร้อมมีบริการหลังการขาย สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ สุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามช่อง YouTube HomehukSmart by Lighttrio และเพจ HomehukSmart กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เรื่องบ้านให้ HomehukSmart ดูแลคุณ